มาแล้วมาแล้วค่ะกับช่วงนี้เลยเทคนุ่มๆนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้มี gadget อะไรมาแนะนำนะคะ นี่เลยตัวนี้เรายังแจกกันอยู่นะคะกับ
ครับ
ใช่ฮะ
เมาส์ pad จาก เอ็ม เอส ไอนั่นเอง
ใช่
ครับผม
เอ็ม เอส ไอ เป็น Limited Edition นะฮะ เมาส์แพดตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ส่งมาเร็วกว่านี้นะเดี๋ยวทีมงานแย่งกันเองแล้วนะ
เออ
ใช่ ซึ่งถ้าเกิดว่าใคร
ฉันก็ทนไม่ไหวแล้วนะ
อยากได้ใช่ไหมฮะ
ส่งเลย
ฮะ
เออ
ใช่ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครใครอยากได้นะคะ
กติกากติกา
ก็ตอบคำถามมาค่ะ คำถามมีอยู่ว่า เอ็ม เอส ไอ นะคะ เป็นยี่ห้อโน้ตบุ๊กจากประเทศอะไรนั่นเอง A เกาหลี B ไต้หวัน
เออ
เออ
พิมพ์ทีเป็นวรรคนะฮะ ตามด้วยคำตอบส่งมาที่ สี่เจ็ดหกสี่แปดศูนย์ศูนย์ ส่งมากันได้เลยนะครับ
ใช่แล้วย้ำอีกทีนะ
ครับผม
A เกาหลี B ไต้หวัน
เอ
B อ่าก็ลองส่งกัน
อ่า
เออ
มาดูแล้วกันนะคะสำหรับใครที่อยากได้ ส่วนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูโทรศัพท์
<laughs>
ที่เรียกได้ว่าล้ำหรือเปล่าไม่รู้นูบหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
เพราะฉะนั้นไปดู
แล้วใครรู้ล่ะ
อ้าว
เออเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวก็รู้
อ๋อโอเคไปดูก็ได้
นะ
โอเคโอเคไปดูแล้วก็รู้ครับ
อ่าอ่า อ่า
คราวนี้นะครับก็มี gadget แนวแนวนะฮะมาให้ชมกันอีกเช่นเคยครับกับ OwnFone OwnFone นั้นจะไม่มีหมายเลข หนึ่งถึงเก้า เหมือนกับโทรศัพท์อย่างที่เราเคยเห็นกันมานะครับแต่มันจะมีปุ่มที่เรียกชื่อของคนที่เราต้องการโทรโผล่มาแทนนะครับอย่างเช่นพ่อแม่เพื่อนแฟนซึ่งจริงๆแล้วนะครับถ้าเราอยากโทรหาใครก็ให้กดปุ่มนั้นได้เลยครับนอกจากความเรียบง่ายการตอบโจทย์การใช้สมาร์ทโฟนทั้งเด็กและก็ผู้สูงวัยนะฮะมันยังออกแบบให้กับลูกค้านั้นได้สนุกกับการออกแบบ OwnFone ทั้งสีสันจำนวนปุ่มกดที่มาพร้อมกับชื่อบุคคลต่างๆที่เราต้องการจะเลือกและก็ต้องการออกแบบและจัดวางเองได้หมดเลยนะครับนับเป็นไอเดียที่ง่ายแต่ได้ใจไปเต็มๆเลยครับรับรองว่าไม่ว่าคุณจะมีอายุขนาดไหนสูงวัยขนาดไหนใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่มีปัญหาเรื่องการหาเบอร์โทรไม่เจออีกต่อไปอย่างแน่นอนครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับมือถือตัวนี้
ครับ
อืม
OwnFone นี่โทรศัพท์ของฉัน
อ่า อ่าครับ
เออ
เป็นเอกลักษณ์มาก
ผม
นูบ
เฮ้ย ยังไม่ทันได้พูดรายละเอียดเลยนุ๊บแล้วเหรอ
อ้าวอ้าว มาอีกครั้งหนึ่งแล้วที่คุณคิดเห็นต่างกับผมเสมอเลยทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้
แสดงว่าเซียนจะบอกว่าไม่นูบใช่ไหมเจ้า
ไอ้ยะ
OwnFone เนี่ย
ไม่รู้ดิคุณ
ยังไงยังไงทำไม
มันเป็นไลฟ์สไตล์แบบใหม่เลยคุณ มันคือศิลปะอย่างหนึ่งเลยนะคุณรู้เปล่า
มันแบบว่าใครขโมยไปไม่ได้อ่ะ
คุณรู้ไหมครับชีวิตชีวิตคนเราทุกวันนี้เนี่ย
ฮะ
ถ้าเราแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว เราจะรู้สึกว่าเราจะติดต่อแค่คนไม่กี่คนเท่านั้น
เอาคิดไปกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ยังไม่รู้เหมือนกันครับคุณเป็นอย่างนั้นยัง
<laughs> จะบอกเปอร์เซ็นต์ออก
ถุยแกอย่าเพิ่งแกอย่าเพิ่งแทงมาสิฉันกำลังคิดอยู่ ก็คือแต่จะบอกว่าเขาสามารถทำเอาไว้เฉพาะสำหรับจดจำเบอร์เป็นปุ่มไปเลยฮะ แล้ว
ค่ะ
อืม
เราก็กดปุ่มนั้นไปเลยผมชอบ
เป็นชื่อ
ใช่แล้วฮะก็
เฮ้ยอย่างนี้ถ้าป๊าเปลี่ยนเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ
เออซวยเลย
เออ
มันใช้เบอร์เก่าไม่ได้ด้วย
โอ้ยผมว่ามันก็น่าจะมีผมว่าก็น่าจะมีระบบในการไปเซตนั่นแหละว่าเออจะเปลี่ยนไอ้ไอ้ปุ่มบนเนี่ยเป็นใครอะไรยังไง
อันนี้เพิ่งนึกออก
แต่ผมว่ามันน่าจะล็อกเอาไว้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้
อ๋
ร็อกอะ
ก็ว่ากันไปนะครับ
น่าร็อกอะ
อ
เออนะครับ
ร็อกอะ
แต่ผมชอบมากเลยนะ ผมชอบตรงที่ว่ามันมีสี่ปุ่มเท่านั้นเองอะ
ฮะ อ่า
เฉพาะสี่คนในชีวิตที่คุณอยากติดต่อด้วย
โอ้โห
ไอ้ยะ
โอเค
อ่ะแล้วเซียนคิดว่ากลุ่ม target ของคนที่จะใช้ OwnFone เนี่ยคือกลุ่มไหน
คือจริงๆแล้ว
ไม่ใช่พวกเราไม่น่าใช่พวกเราแน่นอนนะ
อ่าไม่ก็ก็สำหรับทั่วไปฮะสำหรับคน
ฮะ
ค่ะ
ที่อยากจะมีมือถือสำรอง หรือว่าเป็นมือถือที่สำหรับเอาไว้สำหรับให้อ่าคนที่อาจจะมีอ่าเขาเรียกว่าไงดีเออก็แล้วแต่ครับก็
อาม่า
ครับ
อาจจะเป็นน้องน้องเล็ก ๆ ก็ได้นะฮะเด็กๆนะฮะแ
ฮะ
ค่ะ
ต่ว่าแน่นอนแหละว่ามันอาจจะไม่ใช่ของที่จะมาใช้ทดแทน
ครับ
แต่ว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์
ครับ
you know art
ยะ
ไลฟ์สไตล์ยังไงไม่เข้าใจ
art art
ผมมองว่า
ทำไมทำไมทำไมคุณถึงว่า noob อ่ะทำไมคุณถึงว่า
ผม ผม
noob
ผมมองว่ามันยังดูแบบเฮ้ยมือถือเนี่ยมันต้องกดตัวเลขได้ ซึ่ง
อ่า
ในมือถือเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชัน contact ให้เราได้ใส่ว่าเอ้ยโทรหาใคร
ครับ ครับ
เราซื้อมาตั้งสองพันกว่าบาทแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ได้แค่นี้ผมดูว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่า
ครับ
ถึงแม้มันจะเปลี่ยนเอ่อเลือกดีไซน์กรอบอะไรได้ ซึ่งมือถือเขาก็เปลี่ยนเคสกันได้อะไรได้
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องปกติแต่สองพันกว่าบาทโทรได้สี่เบอร์แปดเบอร์สิบสองเบอร์
ครับ
nonsense น่ะฮะ
แต่ยังไม่ให้คะแนนเลยให้คะแนนซะ
ครับ
มองว่า OwnFone มันยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ถึงแม้เสียงว่าเป็นมือถือสำรอง เป็นผมเลือก Go Live ดีกว่าครับ เก้าร้อยเก้าสิบ
ไอ้ยะ
บาทครับ
ผมว่าก็แล้วแต่ละกันฮะแต่โดยส่วนตัวผมกลับมองว่าโอเคนี่แหละมันก็อาจจะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งสำหรับไลฟ์สไตล์คนที่เราเลือกได้ฮะก็
ค่ะ
อืม
คือหมายถึงเราเลือกได้คือมีเทคโนโลยีที่เอาไว้รองรับไลฟ์สไตล์ต่างๆ ก็ดีเหมือนกันฮะบางทีไอของแบบนี้มันอาจจะเกิดฉุกเฉินได้
ค่ะ
คืออาจจะมองไม่เห็น
อืม
อืม
หรืออาจจะเกิดเรื่องอะไรก็ตามแล้วมันฉุกเฉิน เอาง่ายๆ ถ้าเกิดสมมติเกิดกรณีหนึ่งคุณอาจจะแบบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คุณไม่สามารถกด
ครับ
touch screen ได้
อืม
มันจบนะ แต่อันเนี้ยปุ่มมันทนทานมาก
อืม
คุณแค่จิ้มปุ่มเดียวแล้วมันจบเลยยิ่ง
ครับ
เออ
มันจะดีมากสำหรับ
อันนู้นนี่ต้องมาแบบปลดล็อกแล้วก็ต้องมาหาอะไรอย่างงี้เนาะ
เอออะไรอย่างนี้ด้วย นั่นก็ส่วนหนึ่ง
เออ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 
อีกส่วนหนึ่งสำหรับแบบฉุกเฉินสำคัญมากฉุกเฉินนะครับคุณผู้ชม
ฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า แค่จะโทรฉุกเฉินเนี่ยเรากดปุ่มเดียวไปเลย และยิ่งดีไม่ดีในอนาคตก็อาจจะมีใส่ฟังก์ชัน จี พี เอส หรืออะไรให้ตามได้
<laughs> ไอ้ยะ
อันนะ อนาคตก็อาจจะแบบอย่างนั้นเลยก็ได้
อันน่ะ
โอ้ มันก็ฟังดู
เออ
เออ
ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แล้วดูดิ
ฮะ
เนาะ
ใช่ครับนะผมว่ามันไม่ noob นะฮะแล้วก็เหมาะไว้สำหรับแล้วแต่ละกันนะฮะให้คนรักหรือว่าให้น้องตัวเล็กของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้มีมือถือใช้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเสียดายที่อาจจะหาซื้อยากในบ้านเรานะครับเพราะนั้นผมให้ไป
ค่ะ ค่ะ
ผมให้ไป สามจีนูพอ
สามจีโน
ถ้าผมนะฮะให้เจ็ดจีโน
ครับผม โอเค
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ OwnFone นั่นเองค่ะส่วนวันนี้เวลาของเราสามคนหมดลงแล้วกลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ค่ะทุกๆวันจันทร์นะคะ
ครับผม ครับผม
เวลาหนึ่งทุ่มนั่นเองนะคะ กับรายการ Critical Review ทรีจี
พี จ
ส่วนวันนี้พวกเราสามีคนลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
บ๊ายบาย
โอ้ยผมผมพร้อมกับการแสดงของผมแล้ว
แสดงอะไรเอาเซียน
มินิเรื่องอะไรก็ไม่รู้
อ่านได้โชว์หน่อย
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
อ่า
โอปะกังน้ำสไตล์